ได้การอยู่ปลานิลส่ำนี้ก็ได้พอได้ทอดไหม
พี่เลี้ยงปลาหยังแน่ครับนี่
เลี้ยงปลารวมครับ
ปลารวม มีปลาหยังแน่ครับ
ปลานิลปลากด
อืม
ตั้งใจสิเลี้ยงปลานิลน้อยให้มันเป็นอาหารปลากด
ปลามีแต่ตัวงามตัวนี้
ก็พอได้กินปลาเข็งกับไข่ดีอยู่ครับ เต็มท้อง
ปลา ปลาเข็งแม่บักใหญ่เลย
ไข่พุงอิงปิง
ปนพอดีตัวนี้
พอดีปนแรงครับ
เลี้ยงโดนปานใดครับนี่
เลี้ยงมาเรื่อยๆก็ประมาณ7 เดือนนี่แหละครับ
7 เดือน ปล่อยแบบ ให้อาหารจังใด
มือเป็นมือครับ
มือเป็นมือหัวอาหารปลาเฮานี่บ่
หัวอาหารปลาดุกธรรมดานี่ครับ
อืม
เพราะคันห่อให้หลายมันสิคาวมันสิมันหลาย
อืม
คันเฮาเลี้ยงแบบมือเป็นมือจั่งซี้มันสิเป็นเนื้อแบบกึ่งธรรมชาติ
อืม ในบ่อนี่ มีตุก มีสามสี่ชนิดปลาบ่
แม่นครับร่วมกัน3-4 ชนิด
มีปลาหมอปลานิล
ปลาหมอปลานิลปลากด
ปลากดเหลือง
ครับปลากดคั่งกับปลากดเหลืองอยู่นำกันเลย
อืม โอ้
เลี้ยงวัดใจลองมึงเป็นการเรียนรู้ไปเรื่อยๆครับ
อืม เอาไว้ ส่วนหลาย ขายหรือว่าบริโภคในครัวเรือนครับ
เจตนาครั้งแรกเลยนี่เอาไว้บริโภคในครัวเรือนเพื่อที่จะประหยัดรายจ่าย
อืม
เพราะเจ้าของก็มักกินปลานำอยู่แล้วปลูกผักเองเลี้ยงปลาไว้เอง โดยเฉพาะปลาเข็งนี่เฮาปลาหมอนี่เฮาป่น ปิ้ง สุดยอดครับ
ปลาเลี้ยงเทิงบักหอย เลี้ยงเทิงปลา ถือว่าเป็นการเป็น เศรษฐกิจพอเพียง
บ่กล้าใช้คำว่าพอเพียงครับเพราะว่าผมมึงตามสภาพเจ้าของเพราะว่าคันเฮาเนี่ย เอาตามพอเพียงนี่ถึงสิเป็นบันไส้พ่ออ่อนเฮ็ดแบบเลียนแบบกันหมด แต่ว่าคันเฮาเฮ็ดตามความสามารถของเฮากับพื้นที่ของเฮานี่เฮาสิรู้ปัญหาแล้วก็อยู่กับมันได้สบายที่สุด
อืม อ๋อนี่ที่บ่อ
ครับ
อืม บ่อก็บ่ใหญ่ปานใดตัวนี้
ขนาด8 คูณ 8ครับ
8 คูณ 8ปลาจักโตครับอยู่ทางในนี่
ปลาทางในปลากดคั่งนี่50ปลากดเหลือง100
อืม
ปลานิลน้อยที่ผมปล่อยลงไปบ่ได้นับจำนวนเพราะว่าเป็นลูกปลาที่บ่ได้ซื้อไปช้อนมาตาม ธรรมชาติเฮา
อืม
ส่วนปลาหมอนี่ก็ เป็นปลาเหลือจากที่เฮาคัดจากบ่ออื่นผมมาร่วมไว้
อืม
เพื่อให้มันเป็นอาหารปลากดคั่งแต่ว่า เฮาก็สามารถที่เอาขึ้นมาบริโภคเป็นอาหารเฮาได้
อืมอันนี้ตึกแหบาทเดียวบ่นี่
บาทเดียวครับ
ปาดโถ
ก็พอได้กิน
แล้วแลงแล้วง่ายมื้ออื่นพร้อมตัวนี้
หลังจากอ่อมหอยแล้ว เดี๋ยวสิเฮ็ดแกงคั่วหอยขมสู่กินลองมึง
EP 2 EP 3 เนาะ
ครับผม
อันนี้บ่อนี่นี่ เข่งหมากหอยกับ
นี่ปลาค่อ
พี่ปลาเลี้ยงปลาหยัง
ปลาค่อ ปลาตะเพียน ปลาหมอ
อ๋อ นี่ก็ปลารวมคือกัน
รวมครับ
เลี้ยงกึ่งธรรมชาติตัวนี้
เลี้ยงกึ่งธรรมชาติ
ผสมทุกอย่าง
เรียนรู้มันไป
โอ้ เอา ขอบคุณหลายๆ ครับ